สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดราศีมังกร ลัคนามังกร ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ในเรื่องทั่วๆไปเนอะการงานการเงินความรักโชคลาภสิ่งใดที่กำลังจะเกิดกับคุณขอให้พี่ไพ่ช่วยบอกออกมาในคลิปนี้นะคะ การอ่านแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนอะใครที่อ่านแล้วตรงดูเราคิดว่าใช่ก็ถือว่าเรามีพลังงานตรงกันนะคะ มาดูกันเลย การอ่านช่องเราจะเป็นการอ่านแบบไทยเนาะ ราศีมังกร ลัคนามังกร ช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนี้เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มาดูกันนะ มาใบแรกว้าว The Justice นะคะ Justice เป็นไพ่ประจำราศีตุลเนาะ Justice เป็นลักษณะของความยุติธรรมความละเอียด ความรอบคอบ ความชัดเจน ช่วงนี้จะทำอะไร จะเซ็นเอกสารสัญญา เรื่องใด ลงนามอะไร ให้ตรวจสอบให้ละเอียด ให้รอบคอบนะคะ หรือก่อนหน้านี้คุณไม่เคยได้รับความชัดเจน คุณไม่เคยได้รับความถูกต้อง หรือความถูกต้อง ความยุติธรรมไม่เคยเข้าข้างคุณเลยเนาะ หรือถูกมองข้ามอะไรต่างๆเนาะ ตอนนี้ คุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมนั้นกลับมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงาน ในเรื่องของ วิถีชีวิตต่างๆนะคะ หรือใครที่มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคดีความ ช่วงนี้ก็ต้องระวังนะคะ เรื่องคดีความ เรื่องเอกสารต่างๆนะคะ แต่คุณก็เขาเรียกว่าความยุติธรรมจะเข้าข้างคุณนะคะ ใครที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีความคุณก็จะได้รับชัยชนะประมาณนี้นะคะ ก็ต้อง ต้องศึกษาให้ละเอียดก่อนเนาะ ในเรื่องของการอ่านไพ่นะคะ ก็ต้องดู ไพ่รอบข้างด้วยนะคะ ก็ การอ่านทำคลิปแบบนี้เราบอกแล้วมันเป็นการอ่านไพ่แบบโดยรวมก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ ดูกันต่อนะคะ เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคนราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ว้าว แปดคทานะคะ แปดไม้เนาะ งานงานกำลังจะพุ่งเข้ามาหาคุณนะคะ ใครรอเซ็นสัญญารอว่าจ้าง รอการติดต่อในเรื่องของงาน ใครตกงานอยู่ ใครรองานอยู่ งานที่เคยสมัครเอาไว้ทางสื่อสังคมออนไลน์ คุณกำลังจะได้รับการติดต่อ งานทางไกลต่างประเทศก็ได้นะคะ งานเยอะ งานกำลังจะพุ่งเข้ามาให้คุณเลือกเยอะเลยตอนนี้นะคะ ใครรองานอยู่มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้ติดต่อได้เซ็นสัญญาได้ว่าจ้างนะคะ อืม สามเหรียญนะคะ สามเหรียญเป็นลักษณะของการ อนุมัติ อนุมัติเงินกู้ การเซ็นสัญญา ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการงานนะคะ ใครรองานอยู่เนี่ยมีเกณฑ์ได้งานอย่างสูงนะ แต่ก็ต้องเขาเรียกว่า อืม ต้องมีการเซ็นสัญญา ต้องมีการตรวจสอบ คุณอาจจะมีผู้ร่วมหุ้น ผู้ร่วมทุน อยากได้คนมาร่วมงาน อยากได้คนมาร่วมกิจการเนาะ หรือรอหุ้นส่วนอยู่เนี่ย ช่วงนี้กำลังจะเข้ามานะคะ หุ้นส่วนของคุณกำลังจะเข้ามานะ หรือบางคนอาจจะยื่นกู้ไปแล้ว เซ็น รอ รอในเรื่องของเอกสารธนาคารการเงินเนี่ย ช่วงนี้จะมีการติดต่อเข้ามาแบบ อย่างไวเลยอ่ะ อืม รอมาตั้งนานแล้ว ตอนนี้พอจะติดต่อก็ปุ๊บปั๊บมาอย่างไวเลยประมาณนี้นะคะ ดูกันต่อนะ ราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ อืม งาน Eight of Wands งานใหม่ นวัตกรรมใหม่ๆ ผลงานใหม่ ชิ้นงานใหม่ ที่กำลังจะเข้ามาเป็นความท้าทายอะไรใหม่ๆ ที่กำลังจะให้ คุณได้ทำนะคะ ใครรองานอยู่มีเกณฑ์ได้งานมากเลย มีเกณฑ์ได้งานอย่างสูงเลยเนี่ย มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ในเรื่องของงานกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ ได้งานสูงมากนะคะเนี่ย หรือคุณแบบถ้าคุณเป็นคนที่ทำเป็นเจ้าของกิจการหรืออยากลงทุน อยากร่วมทุน ร่วมทุน ร่วมหุ้น ทำโครงการใหม่อะไรกับเพื่อนกับหุ้นส่วนของคุณเนี่ยก็มีเกณฑ์ได้ทำ มีเกณฑ์ได้ลงมือทำ เป็นโอกาสใหม่ๆ ในเรื่องของงานที่กำลังจะหยิบยื่นเข้ามาหาคุณนะคะ คุณก็อยากให้คว้าโอกาสนี้เอาไว้นะคะ มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีเนาะ อืม อืมอืมอืมอะไรกระโดดออกมาดูสิอืม Queen of Pentacles เงิน เห็นไหม เราบอกแล้ว การเริ่มต้นนี้มันเป็นโอกาสที่ดีที่จะสร้างสรรค์ผลงานในเรื่องของการเงิน ใครที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ย นี่ Queen of Pentacles เขาเป็นไพ่ของคนที่มีลักษณะของคนที่เป็นเจ้าของกิจการด้วยนะคะ คุณจะเติบโต เพราะคุณเป็นคนที่ ทำอะไรทำจริงอ่ะ เป็นคนที่วางแผนในเรื่องของการลงทุน การบริหารงานเป็นอย่างดีนะคะ และงานของคุณก็จะพัฒนาจะเติบโตนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของเงินนะคะ เงินจะมาเป็นกอบเป็นกำ มีความมั่นคง ถึงคุณจะแบบดู เขาเรียกว่าเป็นคนที่ อืม มีอีโก้อะเออ Queen of Pentacles เขาเป็นลักษณะของคนที่สวยเลิศเชิดหยิ่งอะเออ เป็นคนที่มีอีโก้สูงนะคะ แต่ว่าคุณเป็นคนที่วางแผนจัดการในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของการงานได้เป็นการงานและการเงินเนาะ เป็นไพ่ ไพ่ราชิราชินีถือเหรียญเลยนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่า อื ใครที่กำลังรอในเรื่องของการติดต่อการเงินหลักทรัพย์การธนาคารนะอย่างที่เราบอกเนี่ยใครรอเงินกู้ใครรอเงิน จากการอนุมัติจากธนาคารเนี่ยมีเกณฑ์ที่กำลังจะเข้ามาอย่างมากนะคะ ชีวิตของคุณในช่วงนี้พอคุณบริหารจัดการในเรื่องของงานอย่างได้อย่างลงตัวแล้วเนี่ยเดี๋ยวชีวิตของคุณจะ เติบโตอุดมสมบูรณ์นะคะแล้วก็มีความมั่นคง ในเรื่องของงานหรือถ้าไม่เป็นตัวคุณเองก็อาจจะเป็นครอบครัวคุณเป็นคนที่มีครอบครัวที่มีเงินร่ำรวยนะคะ ครอบครัวใหญ่ครอบครัวอุปถัมภ์เนาะเป็นถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณก็อาจจะเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องทรัพย์สินเงินทองนะคะประสบความสำเร็จในเรื่องของการดำเนินงานธุรกิจ นะคะอย่างที่เราบอกว่าไพ่ใบนี้เขาก็เป็นลักษณะของคนที่ เป็นเจ้าของกิจการนะคะคุณบริหารจัดการได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเป็นคนที่เรียบหรูดูแพงถึงคุณจะแต่งตัวน้อยแต่คุณจะดูโก้ดูสวยดูแพงนะคะลักษณะของ Queen of Pentacles เนอะ งานสำเร็จงานเยอะงานพุ่งชนเลยนะคะและโอกาสใหม่ๆในเรื่องของงานกำลังจะเข้ามางาน งานชิ้นนี้ที่คุณอยากทำมันจะนำเงินมหาศาลก้อนใหญ่มาให้คุณด้วยนะคะมาดูกันต่อนะ ราศีมังกรลัคนามังกรนะคะงานเงินความรักโชคลาภเป็นอย่างไรอีกนะคะในช่วง สิบหกถึง สามสิบ มิถุนายนนะคะ อืม Seven of Swords Seven of Swords ก็อืมเป็นลักษณะของคนที่ อืมเขาเรียกว่า ถ้ามองในแง่ไม่ดีเนาะ Seven of Swords อาจจะเป็นลักษณะของคนที่ชอบลักเล็กขโมยน้อยเออเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้ฉลาดแกมโกงอืม ชอบเอาชนะ แล้วก็เป็นคนที่ ต้องระวังอ่ะเออต้องระวังในเรื่องของขโมยขโจรในช่วงนี้นะคะใครเกิดเปิดกิจการทำห้างร้านอะไรเนี่ยก็ปิดล็อก โต๊ะ ร้านอะไรให้ละเอียดให้รอบคอบเนาะเพราะอันนี้เขาเป็นลักษณะของคนที่อืมถ้าแบบในแง่ลบเนาะก็มีอาชีพเป็น <laughs> มีอาชีพเป็นเป็นคนลักเล็กขโมยน้อยอ่ะเออประมาณเออให้ให้ให้ระวังเนาะหรือ ใบที่หกนี้ถ้าเป็นตัวคุณเอง ช่วงนี้คุณอาจจะมี เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีฉลาดไหวพริบ มีไหวพริบในการเอาตัวรอด หลบเลี่ยง สถานการณ์ต่างๆได้ดีนะคะ มีสติกะให้ใช้สติปัญญาไปในทางที่ ที่ถูกฉลาดแกมโกงเฉลียวฉลาดในการแก้ปัญหานะคะให้ใช้ตรงนั้นออกมาในทางที่ดี นะคะ หรือช่วงนี้ก็ให้ระวังในเรื่องของการสูญเสียเงินถูกโกงนะจะเซ็นสัญญาจะว่าจ้างจะรอเงินอะไรเนี่ย ก็ให้ ละเอียดให้รอบคอบให้ตรวจสอบเนาะไพ่ตั้งขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกแล้วให้คุณตรวจสอบให้ละเอียดให้รอบคอบเพราะมันมีเรื่องของกลโกงที่กำลังจะเข้ามาให้ต้องเจอด้วยในช่วงนี้นะคะระวังขโมยขโจรนะคะอื หรือคุณมีเกณฑ์ที่อาจจะถ้าถ้าถ้าไม่ได้เป็นในในแง่นั้นเนาะก็อาจจะมีเกณฑ์ที่กำลังจะย้ายงานก็ได้ ห่างจากบ้านเดินทางก็ได้เป็นลักษณะของการเดินทางการย้ายงานการย้ายบ้านแบบนี้ก็ได้หรืออาจจะเดินทางไปต่างประเทศก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นในลักษณะของ คอร์รัปชันการพนันเงินที่ได้มาจากการพนันเนี่ยประมาณเนี้ยมันมาจากมันเป็นลักษณะของคนที่ชอบเสี่ยงอ่ะชอบเสี่ยง เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอะไรประมาณนี้ด้วยเนาะ Seven of Swords นะคะ ดูกันต่อนะ ในเรื่องของการงานการเงินความรักโชคลาภคนที่เกิดราศีมังกรลัคนามังกร หนึ่งถึงสามสิบ ให้การเริ่มต้นความรักอะไรใหม่ๆโชคลาภสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะคนโสดมีเกณฑ์กำลังจะพบรักจากการเดินทางเนี่ยมีเกณฑ์เดินทางบางคนอย่างที่เราบอกเดินทางไปไกลต่างประเทศเนาะเดินทางไปทำงานได้งานใหม่ที่ใหม่คุณจะได้เจอ คู่รักคนรักคนนี้อาจจะเป็นเขาเรียกลักษณะรักแรกพบเจอปุ๊บรักปั๊บเนาะเป็นลักษณะของถ้วยไพ่ถ้วยไพ่ของความสุขไพ่ของความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของความสุขนะคะความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะหรือใครบางคนที่อาจจะมีครอบครัวแล้วมีสามีภรรยาแล้วคุณอาจจะได้รับของขวัญของฝากจาก คู่รักคู่ครอง อาจจะเป็นบ้านรถของขวัญชิ้นใหญ่ที่เราได้แล้วเรามีความสุขเราอิ่มเอมนะคะ แต่ใดๆก็คือโอกาสใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาหาคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานในเรื่องของความรักนะคะ หรือบางคนอาจจะได้เพื่อนเพื่อนเป็นแฟนก็ได้นะอาจจะได้หุ้นส่วนหรือเพื่อนที่เข้ามาร่วมหุ้นเป็นคนที่เข้ามาศึกษาดูใจในช่วงนี้ก็ได้นะคะ ดูกันต่อนะ อืม Two of Pentacles ในเรื่องของการเงินเงินของคุณจะหมุนได้คล่องมือมากขึ้นหลังจากที่เราได้รับอนุมัติเงินกู้ตัวนี้เข้ามาแล้วเนาะเงินจะคล่องมือนะคะ มันมีเงินให้ใช้จ่ายให้ใช้สอยนะคะคือบางคนทุกคนอ่ะมันมีค่าใช้จ่ายแต่บางคนมันไม่มีเงินที่เอาไปจ่ายแต่เราอ่ะมีเงินเข้าเข้ามาแล้วก็ออกไป <laughs> เนาะแต่ก็ยังดีที่มันมีเงินให้หมุนให้ได้คล่องมือมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของความรักก็เหมือนเรายัง ต้องดูดูกันไปก่อนเนาะบางคนเนาะอาจจะอยากศึกษาอยากดูใจถ้ามาจากเพื่อนกลุ่มนี้เนาะก็อยากดูใจไปเรื่อยๆก่อนในช่วงนี้นะคะ ดูต่อนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสิ่งใดเรื่องใด ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณมันออกมาสองใบเอาเลยไหมตำแหน่งนี้ กับตำแหน่งนี้ นะคะอืมคุณมีเกณฑ์กำลังจะเดินทางเดินทางไปทำงานเดินทางไปร่วมเรื่องงานหรือใครที่รองานข่าวสารการติดต่อจากทางไกลต่างประเทศคุณมีเกณฑ์กำลังจะได้รับนะคะรองานจากต่างประเทศต่างชาติรองานทางออนไลน์งานทางไกลนะคะมีเกณฑ์กำลังจะได้นะคะ อื คุณมีเกณฑ์กำลังจะได้เดินทาง บางคนอาจจะ เดินทางห่างจากบ้าน ห่างจากคนรัก ห่างจากครอบครัว บางคนอาจจะออกจากที่เดิม เรื่องเดิม ความสัมพันธ์เดิม ความรักที่ไม่ตอบโจทย์เหมือนแบบคุณหันหลังให้กับเรื่องเดิม แล้วก็มาได้เจอเจอกับโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามา บางคนอาจจะ หันหลังจากความรักเดิม แล้วก็หันมาเจอโอกาสใหม่ๆ เจอรักแรกพบจากการเดินทางนะคะ หรือบางคนอาจจะหันหันหลังออกจากบ้าน ห่างบ้าน ห่างครอบครัวเพื่อไปทำงาน เพื่อไปเจอเจอโอกาสใหม่ๆ ในเรื่องของงานนะ ก็เป็นไปได้นะคะ อืม มันเป็นลักษณะของการเดินทางด้วย การเดินทางที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้เนี่ย นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะ จะเดินทางจะเปลี่ยนแปลง จะเปลี่ยนแปลงจะโยกย้ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบางคนอาจจะย้ายแผนก ย้ายตำแหน่ง เนาะหรือบางคนอาจจะต้องย้ายงาน เปลี่ยนสถานที่ย้ายบ้านก็เป็นไปได้ในช่วงนี้นะคะ โอเคนะคะ ราศีมังกรลัคนามังกรเราอ่านให้ประมาณนี้นะคะ ขอให้รับเป็นพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆเนาะทรัพย์ก้อนใหญ่ความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งมั่นคงในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ หรือบางคนอาจจะเกิดขึ้นแล้วด้วยซ้ำนะ มีความมั่นคงอย่างมากในเรื่องของการเงินนะคะ หรือบางคนอาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเติบโตการเป็นเจ้านายตนเอง การมีธุรกิจของตนเองนะคะ มั่นคงแล้วเนาะ วันนี้เรา ขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่อง Magic Tarot by Kitty ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งมาเป็นขวัญกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราก็ติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอนะคะ ขอบคุณมากค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ